สวัสดีครับก็วันนี้นะครับมาดูนะครับตัวนี้เป็น switching อันนี้เป็น switching นะครับตัวนี้เป็นแอม class D นะครับตัวนี้ก็คือ ลูกค้านะครับจะเอาไปใส่กับตู้ bluetooth นะครับกับตู้ bluetooth ซึ่งมี class AB อีก4 channel นะครับตอนนี้ก็คือ test แค่ class D ก่อนนะครับส่วน class AB ยังไม่ได้ test นะครับ switching ตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือ สามารถนะครับใช้ไฟได้ตั้งแต่ 12 จนถึง 24 โวลต์นะครับ24 12 จนถึง 24 นะครับก็คือ กำลังนะครับกำลังวัตต์ก็เพิ่มตามแรงดันนะครับ 12 โวลต์นะครับไฟ output ออกนะครับออกมาเลี้ยง power อยู่ประมาณ 36 โวลต์นะครับแต่ถ้าเป็นไฟ 24 จ่ายให้นะครับจ่ายให้ไฟ output จะอยู่ที่ 70 โวลต์เลย นะครับ 70 โวลต์นะครับแล้วก็ใช้ MOSFET นะครับเป็น MOSFET เบอร์ใหญ่ นะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือกระแส standby นะครับอยู่ที่ 200.7 มิลลิแอมนะครับ 270 มิลลิแอมนะครับกระแส standby นะครับไม่มีเพลง นะครับไม่มีเพลงส่วนอุณหภูมินะครับอันนี้ผม run มาประมาณ 30-40 นาทีแล้วนะครับมาดูอุณหภูมิ ครับอันนี้อยู่34นะครับ34ส่วนตัวนี้ นะครับตัวนี้38นะครับก็คือ36นะครับ 36.7 นะครับพอดีดันทิ้งไว้นะครับแล้วก็มาลองฟังเสียงดู นะครับ อันนี้ 12 โวลต์นะครับก็คือแรงไฟจ่าย 12 โวลต์นะครับแต่ถ้าเป็น 24 นะครับไฟก็จะจ่ายที่ 70 โวลต์เลย นะครับ ฟังตู้นะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวรันดูไปสักพักนะครับแล้วก็มาเช็คอุณหภูมิ นะครับ ตัวนี้เป็นงานต้นแบบนะครับงานต้นแบบก็คือซื้อแอมมานะครับซื้อแอมมาแล้วก็ ซื้อแผ่นปิ้นมาแล้วก็มาพันลวดใหม่นะครับมาพันลวด ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะสามารถพันและใช้ไฟ 24 ได้ไหม สรุปนะครับก็คือโอเคนะครับใช้ได้ มาดูกระแสนะครับ ตัวนี้นะครับขับโหลดนะครับขับโหลดไม่เกิน2โอห์มนะครับไม่เกิน2โอห์มตัวนี้ที่ผมเปิดอยู่ก็คือ10นิ้ว นะครับ10นิ้ว1ดอก ก็ประมาณนี้นะครับเรามาเช็คอุณหภูมิก่อน 35 นะครับ 35.5 ตัวนี้ก็อยู่ที่ 36.5 นะครับ ประมาณนี้ ไม่ร้อนนะครับ อุณหภูมิปกติเลย นะครับ ของมีประมาณนี้นะครับ เป็นแอม bluetooth นะครับ ตามสั่งนะครับ ก็คือทำให้ตามสั่งเลย นะครับ